せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 6 ตอนนี้คลี่คลายปัญหาเรื่องเสบียงไปได้บ้างแล้ว ท่านจะทำอย่างไรต่อ มีทางเลือกอื่นด้วยหรือ เขาบอกจดหมายที่หลิวเจ้าเว่ยให้คนส่งมาก่อนหน้านี้ ด้านในบรรยายแผนการอีกขั้นที่ชวนให้ขนหัวลุกกว่าเดิม นางบอกว่านางไม่เคยขัดแย้งกับคนสกุลหยู เจ้าอ่านดูเถอะ ใครจะเชื่อลงกัน ตู้เสี่ยวเสียนรับจดหมายมาอ่านอย่างละเอียด แล้วลอบยิ้มในฐานะของคนฉลาดด้านกลยุทธ์ ถึงขั้นได้รับแต่งตั้งเป็นกุนซือของกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในต้าถง การจะหาคนที่มีความคิดซับซ้อนเช่นเดียวกับเขานั้น นับว่ายากแสนยาก ยิ่งกับสตรีที่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ เขายิ่งรู้สึกเหมือนคุยคนละภาษา แต่ข้อความซึ่งมีตัวอักษรเป็นระเบียบเรียบร้อยในกระดาษแผ่นนี้ กลับเผยความคิดและชั้นเชิงที่เหนือกว่าสตรีทั่วไปที่เขาเคยพบ ตู้เสี่ยวเสียนนิยมคบหากับคนฉลาดยิ่งนัก ดังนั้นเขาจึงพึงใจยิ่งที่พันธมิตรกึ่งปรปักษ์ผู้ทำให้เฉินเฟยฉีหัวเสียได้ มีการคิดอ่านที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้ ท่านไม่มีทางเลือกจริงๆ เขาพับกระดาษแล้วส่งคืนให้สหาย วิธีของนางนับว่าเป็นชนวนเร่งที่มีประสิทธิภาพสูงทีเดียว หากทำตามนางว่าทหารในทัพพวกนี้จะรอดและสุขสบายขึ้นในเร็ววันแน่ แต่ท่านอาจต้องแบกรับผลที่จะเกิดหลังจากเรื่องคลี่คลายลง เฉินเฟยฉีถอนหายใจอย่างรำคาญ เขาใช้ฝ่ามือดันหน้าผากตัวเองอย่างเกียจคร้านเต็มทน ส่งคนไปจัดการเถอะ ถึงพวกสกุลหยูจะตามฆ่าข้าทีหลัง ก็ให้พวกมันมา ได้ยินเช่นนั้น ตู้เสี่ยวเสียนก็พยักหน้ารับคำสั่ง แต่ก่อนจะออกไป เขากลับหยุดเท้า แล้วหันมามองเฉินเฟยฉีอีกรอบ ท่านบอกว่าแม่นางผู้นี้ชื่อหลิวเจ้าเว่ยใช่หรือไม่ ท่านแม่ทัพตอบในลำคอ เป็นบุตรสาวของหลิวเฉียน เจ้ากรมอากรใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ถาม แต่ดูแล้วคงใช่ ทำไม หรือเจ้าสนใจนางเข้าแล้ว หากข้าจำไม่ผิดฮ่องเต้เคยทำสัญญามั่นหมายสู่ขอหลานสาวคนโตของอัครเสนาบดีหลิวชงเหนียนให้แต่งกับอันอ๋องหากนางเป็นบุตรสาวคนโตของหลิวเฉียนหลิวเจ้าเว่ยผู้นี้ก็คือคู่มั่นของอันอ๋อง เจ้าหมายความว่าอย่างไร ตอนแรกเฉินเฟยฉีไม่ได้สนใจฟังนักจนตู้เสี่ยวเสียนกล่าวจบเขาก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง ก็ท่านกล่าวเองไม่ใช่หรือว่านางน่าจะมีความบาดหมางกับสกุลหยูแต่ถ้านางเป็นคู่มั่นของอันอ๋องนางจะสร้างปัญหาให้สกุลหยูไปทำไมกลับกันนางควรจะยิ่งสนับสนุนฐานอำนาจของว่าที่สามีเสียอีกกุนซือตู้วิเคราะห์ความเป็นไปได้มากมายในหัว บางทีนางอาจจะไม่ใช่คนที่มั่นกับอันอ๋องเฉินเฟยฉีเสนอความคิด หรือบางทีจากคู่มั่นอาจจะกลายเป็นคู่แค้นไปแล้วก็ได้ตู้เสี่ยวเสียนพึมพำแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาคมของเฉินเฟยฉีทันใดนั้นบรรยากาศในกระโจมแม่ทัพก็เยือกเย็นลงอย่างฉับพลัน บรรยากาศในตำหนักหยงเย่เต็มไปด้วยความมืดมนสีหน้าของเสนาบดีกลาโหมอยู่เย่ฟางกับอันอ่องนั้นมีแต่โทสะและความกังวลอยู่ซินซินหรือลี่กุ้ยเฟยนั่งอยู่บนเก้าอี้ในตำแหน่งประธานฟังเรื่องราวจากปากบิดาและความกังวลของพระโอรสแล้วรู้สึกปวดหัวตุบๆจนอยากจะปาข้าวของใกล้มือทิ้งปีนี้อันอ๋องอายุครบ20เมื่อต้นปีเพิ่งได้รับพระราชทานตำหนักและย้ายออกจากวังหลวงอย่างเป็นทางการนับเป็นช่วงเวลาที่ควรระมัดระวังอย่างยิ่งเพื่อสร้างความไว้วางใจให้ฮ่องเต้และความชอบเขาต้องเข้มงวดกับตัวเองทุกเรื่องแต่กลับกันจวนอยู่ที่นางคอยผลักดันและภาคภูมิใจกลับสร้างปัญหาอึกทึกครึกโครมทั้งเมืองมาถึงป่านนี้นางไม่ได้กลัวราษฎรก่นด่าแต่กำลังกลัวความคิดของคนที่นั่งอยู่ในตำหนักเฉียนชิงเรื่องเสบียงกองทัพเอี้ยนเหอนี้ไม่ใช่ฝีมือบิดานางอย่างที่ข้างนอกลือกันแต่นางไม่แน่ใจนักว่าเป็นฝีมือฮ่องเต้หรือไม่หากบุ่มบามเข้าไปขอความเป็นธรรมอาจจะกลายเป็นการย้อนเกล็ดมังกรเข้าลี่กุ้ยเฟยนวดศีรษะอย่างคิดหนักก่อนจะตัดสินใจ ยังไงก็คงต้องไปขอเข้าเฝ้าท่านพ่อต้องไปยืนยันความบริสุทธิ์ก่อนแต่ไม่ต้องพูดเรื่องจะเอาผิดใครให้เน้นว่าท่านไม่ได้เป็นอย่างข่าวลือก็พอหากมีพระทัยอยากสืบสวนคงมีราชโองการออกมาเองนางพยายามเลี่ยงจุดตายไม่ให้ไปเหยียบล้ำเส้นของพยัคฆ์แม้จะล่วงวัย30ปลายๆเข้าไปแล้วลี่กุ้ยเฟยก็ยังงดงามและดูเยาว์วัยกว่าอายุจริงถึงยามนี้ใบหน้าจะบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความไม่พอใจก็ตามนางผินหน้าไปมองอันอ๋องที่มีสีหน้าคิดไม่ตก เจ้ากลับตำหนักอ๋องเสีย เรื่องนี้อย่าได้ออกหน้ามายุ่งหนึ่งพระบิดาเจ้าไม่ชอบให้โอรสมีท่าทีสนิทสนมกับขุนนางแม้จะเป็นท่านตาเจ้าก็ต้องระวังให้มากสองพวกชาวบ้านด้านนอกนั่นหากเจ้าออกหน้ามายุ่งเกี่ยวก่อนเรื่องจะคลี่คลายอาจถูกโยงจนทำให้เสียชื่อเสียงได้ ข้าเห็นด้วยอยู่เย่ฟางหันไปมองอันอ๋อง ช่วงนี้พระองค์ควรเก็บตัวเอาไว้ข้าไม่รู้ว่ามีกี่ฝ่ายที่ลงมากวนน้ำให้คุณจนเรื่องบานปลายที่แน่ๆพรรคพวกขององค์ชายคนอื่นอาจฉวยโอกาสนี้เล่นงานท่านได้ ข้ารู้แล้วอันอ๋องพยักหน้ารับคำ เอาล่ะให้เป็นไปตามนี้ก่อนรอฟังดำริของฝ่าบาทแล้วค่อยออกไปจัดการชาวบ้านข้างนอกก็ยังไม่สายพอสรุปความคิดและเห็นช่องทางสว่างลี่กุ้ยเฟยก็คลายใจลงบ้างทั้งสามนั่งคุยกันอีกสองสามประโยคก็คิดจะไปทำตามที่พูดแต่นางกำนันกลับวิ่งพรวดพราดเข้ามาในตำหนักหยงเย่อย่างไร้มารยาท เจ้าไม่มีตาหรือไงไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังคุยกันอยู่ลี่กุ้ยเฟยตวาดลั่นนางกำนันผู้นั้นเข่าทรุดลงกับพื้นทันทีแต่ก็แข็งใจละล่ำละลักรายงาน บ่าวขออภัยพระสนมแต่ฮูหยินให้คนส่งข่าวด่วนมาเจ้าค่ะด้านนอกเกิดเรื่องใหญ่แล้วนางรายงานเสร็จก็สูดหายใจลึกฮูหยินที่นางพูดถึงย่อมเป็นมารดาของลี่กุ้ยเฟยฮูหยินเอกของท่านเสนาบดีอยู่ดังนั้นข่าวที่ส่งมาในเวลานี้ย่อมต้องสำคัญแน่เจ้านายทั้งสามฟังแล้วหันขวับมาจ้องนางทันที รีบพูดมาลี่กุ้ยเฟยตะคอกสั่ง มีข่าวว่าคุณชายใหญ่อยู่อี้หลินใช้อำนาจยักยอกสมุนไพรจำนวนมากโดยเฉพาะหัวปี้ฮาวาทำให้ทหารในทัพเอี้ยนเหอตายเกลื่อนถนนเป็นเหตุให้โรคระบาดแพร่ในจิ้นหยางแล้วยังใช้อำนาจท่านเสนาบดีสั่งปิดประตูเมืองขังคนในจิ้นหยางเพื่อกลบเกลื่อนความผิดเจ้าค่ะ ประเสริฐนักลี่กุ้ยเฟยตะโกนออกมาทันทีหลังฟังจบก่อนจะเป็นลมล้มลงจากเก้าอี้เสด็จแม่อันอ๋องโผเข้าไปรับมารดาเอาไว้พลางตะโกนเรียกนางอย่างร้อนรนอยู่เย่ฟางนิ่งสนิทราวกับถูกสาปหลังได้ยินข่าวใหม่นี้เหมือนกับเขาเพิ่งถูกปิดประตูที่จะใช้เดินไปหาทางรอดใส่หน้าอย่างจังเกือบครึ่งเคร่อผ่านไปเสนาบดีกลาโหมผู้ยิ่งใหญ่ก็กระอักเลือดออกมาคำโต หลิวเจ้าเว่ยเดิมไม่ใช่คนที่มีความคิดสลับซับซ้อน ทั้งยังเป็นคนซื่อสัตย์ยิ่ง รักก็คือรัก เกลียดก็คือเกลียด แต่หลังจากตายไปชาติหนึ่ง แม้ไม่มีความรู้ความสามารถเหนือใคร แต่นางก็ได้เรียนรู้รสชาติชีวิตแล้ว เมื่อไม่มีความรู้จึงแสวงหา เมื่อคิดการใดล้วนทบทวนเป็นร้อยรอบก่อนจะลงมือ ข้อได้เปรียบเดียวของนางในยามนี้ คือนางรู้อนาคต จากนี้ไปจนถึงวันที่นางตายในชาติที่แล้ว ดังนั้นนางจึงมีสิทธิ์ใช้มันให้เป็นประโยชน์ อยู่อี้หลินเป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของอยู่เย่ฟาง เขารับราชการอยู่ในกลาโหมฝ่ายจัดซื้อ ตามจริงเขาไม่ได้เจตนาโกงกองทัพเอี้ยนเหอ ในชาติที่แล้วหลังโรคระบาดแพร่ในจิ้นหยาง เจ้าเว่ยได้ยินว่าเสมียนของบ้านสกุลหยูนำหัวปี้ฮาวาตัวยาหลักของโรคนี้ออกมาขายทำกำไรจำนวนมาก ราวกับกักตุนเอาไว้นานแล้ว ตามนิสัยของพวกขุนนางในถงเยี่ยน ไม่ว่าสิ่งใดล้วนหักเล็กน้อยเข้ากระเป๋า หัวปี้ฮาวานี้มีราคาแพงอยู่แล้ว อยู่อี้หลินคงใช้เวลาหลายปี เพื่อเก็บสะสมและแบ่งขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองมาเรื่อย โรคระบาดในจิ้นหยาง เดิมใช้เวลาหลายสัปดาห์ กว่าหมอจะหาวิธีรักษาได้ทำให้คนตายไปมาก และพอประกาศตัวยาออกมาในกรานนั้น อยู่อี้หลินก็ทำกำไรจากโรคระบาดในจิ้นหยาง จนรวยอู้ฟู่ขึ้นอีกหลายเท่าตัว แต่มาวันนี้โรคระบาดยังคงถูกสกัดอยู่แค่ในค่ายชั่วคราวของกองทัพ และอาหารที่มีพร้อมขึ้นทำให้เสริมธาตุในร่างของเหล่าทหาร เป็นตัวช่วยไม่ให้ติดโรคกันได้ง่ายๆ ดังนั้นเหตุการณ์จึงไม่ได้รุนแรงเหมือนในชาติก่อนอีก แต่คนตายนั้นยังมีอยู่บ้าง เจ้าเว่ยมั่นใจว่าในมืออยู่อี้หลินมีหัวปี้ฮาวายอยู่มาก จนไม่อาจทิ้งไปในคราวเดียว ดังนั้นนางจึงวางแผนกับดักนี้ขึ้น ข่าวลือที่เล่นงานอยู่เย่ฟางก่อนหน้านี้ เป็นแค่เสียงพลุเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ข่าวระลอกสองนี้จะปิดหนทางรอดอย่างใสสะอาดของพวกมัน หากทางการไปตรวจหาหัวปี้ฮาวาย่อมต้องพบ และจำนวนมากมายของมันย่อมไม่ใช่การจัดซื้อแบบพ่อค้า แต่จะถูกมองว่าเป็นการยักยอกกองทัพครั้งใหญ่ แม้ความจริงจะเป็นการชักออกจากส่วนที่สั่งซื้อให้กองทัพ แล้วเก็บเล็กผสมน้อยมาหลายปีก็ตาม เมื่อปิดประตูทุกบานลง ก็มีเหลือทางเดียวให้เดิน คนในถงเยี่ยน โดยเฉพาะชนชั้นสูงนั้น คำนึงเรื่องชื่อเสียงเป็นที่สุด เหมือนนางที่ชาติก่อนย่อยยับเพราะชื่อเสียงเลวร้าย จนตัวตายอย่างอนาถ เรื่องครั้งนี้ถูกกระพือให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงเพราะปากคน หากคนสกุลอยู่อยากรักษาชีวิตลูกชายคนโต และชื่อเสียงดีงามเอาไว้ ย่อมต้องกรีดเลือดตัวเองออกมาชดใช้ให้กองทัพ ต่อให้ไม่มีคนผิดจริง พวกมันก็ต้องหามาให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ถึงคราวตกต่ำแล้ว นางไม่คิดว่าคนสกุลอยู่มีคุณธรรมค้ำคอพอที่จะยอมตกต่ำลงโดยไม่ทำร้ายใคร หรือต่อให้สกุลอยู่ไม่ทำ ลี่กุ้ยเฟยกับอันอ่องย่อมต้องบังคับให้ทำแน่ สองแม่ลูกคู่นั้นผูกพันช่วยเหลือกันทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องคุณไสยมนต์ดำที่เคยใส่ความนาง เมื่อมีเวลาคิดทบทวนแล้ว เจ้าเว่ยก็กระจ่างแจ้งในหลุมพรางของพวกมัน มือเรียวกำแน่นเข้าหากันอย่างลืมตัว หิมะในจิ้นหยางยังตกไม่ลืมหูลืมตา ประตูเมืองจิ้นหยางที่ตอนนี้คนในถงเยี่ยนเข้าใจว่าถูกสั่งปิด เพราะขุนนางกังฉิน แท้จริงแล้วเพราะหิมะตกหนักจนไม่อาจสัญจร ตลอดหลายวันมานี้ ผู้ผ่านเข้าออกแทบไม่มี ทหารยามจึงปิดลงเสียเพื่อกันลมหนาว หากมีคนขอผ่านค่อยเปิดอีกที แต่3 วันมาแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าออกจากเมืองสักคนเดียว ในขณะที่สถานการณ์ที่จิ้นหยางอยู่ในสภาวะเรียบเรื่อยอยู่ตัว ในถงเยี่ยนกลับโกลาหลนัก ข่าวโรคระบาดนั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก ใครบ้างไม่กลัวตาย หากมีคนติดโรคหลุดเข้ามาในถงเยี่ยนสักคน พวกเขาจะทำอย่างไร จากก่อนหน้านี้ที่มีคนประท้วงกันมากอยู่แล้ว มาตอนนี้ก็ยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้น นอกจากจะกลดาและเร่งให้ทางการสืบสวน ยังต้องการแบ่งหัวปี้ฮวาไว้ เพื่อป้องกันโรคด้วย หน้าจวนอยู่ในยามนี้ จึงโกลาหลจนไม่เหลือเขาความน่าเกรงขามในการก่อน อยู่เย่ฟางหลังกระอักเลือดออกไปคำหนึ่งแล้วสลบ พอฟื้นขึ้นมาก็คิดทบทวนหาวิธีการ ในบรรดาลูกหลานของเขา อยู่อี้หลินเป็นคนใช้ได้ที่สุด และเขาก็ฝากความหวังไว้มากที่สุด เด็กคนนี้รู้จักคิดอยู่ไม่น้อย เมื่อสงบจิตใจได้ก็เริ่มตริตรองใหม่ ตามนิสัยของบุตรคนนี้แล้ว เขาไม่เชื่อว่าบุตรชายจะอ้างชื่อเขาปิดประตูเมือง จึงผ่อนใจลงได้บ้าง แต่ยามนี้ทำหรือไม่ทำล้วนไม่สำคัญ เมื่อคนทั้งเมืองเชื่อว่าคนสกุลอยู่ทำแล้ว ย่อมเป็นที่รังเกียจแน่ สำคัญที่สุดคือการกู้ชื่อเสียงในสายตาราษฎร แต่เรื่องนี้สร้างความเดือดดาลให้กับฝูงชนยิ่งนัก ไม่อาจแค่บอกปัดไปว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วจะจบได้ พวกคนข้างนอกนั่นย่อมต้องอยากเห็นคนทำผิดได้รับโทษประจักษ์กับตา ถึงจะสาแก่ใจ ไม่เพียงเท่านั้น สกุลอยู่ต้องกู้ชื่อเสียงอันบริสุทธิ์กลับมา ไม่ว่าจะด้วยการทิ้งศักดิ์ศรีหรือกำลังทรัพย์ อยู่แย่ฟางรู้สึกแน่นหน้าอก อึดอัดใจยิ่งนัก แม้จะรู้ทางรอดแล้ว และคิดว่าคราวนี้คงไม่ผิดแผนเหมือนครั้งก่อน แต่ไม่รู้เหตุใด เขาจึงไม่สบายใจสักนิด ชานเมืองถงเยี่ยนมีอุทยานหลวงที่เปิดให้ชนชั้นสูงสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจได้อยู่แห่งหนึ่ง นามว่าสวนหนิงหลิน อันเนื่องจากอดีตไทเฮาทรงรักชอบธรรมชาติและพืชพันธุ์ไม้ดอกหายาก อดีตฮ่องเต้จึงมีดำริให้สร้างอุทยานแห่งนี้ถวาย พออดีตไทเฮาสิ้นพระชนม์สวนแห่งนี้ถูกทิ้งร้างอยู่ช่วงหนึ่ง อดีตฮ่องเต้ทรงเสียดายและดำริว่าพืชพันธุ์ในสวนต่างเป็นของรักของพระมารดา ควรจะได้อวดความงามของมันให้มาก จึงประกาศเปิดให้ชนชั้นสูงในต้าถงสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนได้ หรือหลายคราวก็ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงต่างๆของเชื้อพระวงศ์ ยามนี้ใต้ศาลาในมุมลับตาของสวนหนิงหลิน หลิวเจ้าอี้ในชุดอาภรณ์สีชมพูอ่อนกำลังนั่งกระสับกระส่ายสายตาสอดส่องอยู่ไม่เป็นสุข คอก็ชะเง้อชะแงเพื่อมองหาบุคคลที่ตนนัดหมายเอาไว้ด้วยจิตใจที่ร้อนรุ่ม หลิวเจ้าอี้เป็นบุตรีคนรองของเจ้ากรมอากรหลิวเฉียน มารดาของนางเดิมแต่งเข้ามาเป็นอนุในจวน แต่หลังจากฮูหยินเอกตายเพราะคลอดบุตรชาย ประจวบกับท่านตาของนางได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นเสนาบดีฝ่ายจารีต บิดาของนางจึงไม่ได้แต่งฮูหยินเอกคนใหม่ แต่ยกฐานะมารดานางขึ้นเป็นฮูหยินเอกแทน ซึ่งนางเองเดิมทีมีฐานะเป็นบุตรีอนุภรรยา ก็ได้เลื่อนฐานะด้วยเช่นกัน หลิวเจ้าอี้อายุได้16 ปีแล้ว นางเป็นดารุณีผู้มีใบหน้าผุดผ่องน่ารัก พิศแล้วเป็นที่พอใจของผู้พบเห็นอย่างยิ่ง นางมีความน่าเอ็นดู ไม่ฉูดฉาดจัดจ้าน ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูน่าสบายใจอยู่เสมอ หญิงสาวเป็นสตรีประเภทที่สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นขึ้นได้เมื่อมองนาง และเจ้าตัวเองก็รู้ดี การแต่งกายของนางนั้นล้วนมีหลากหลายสีสัน ผลัดเปลี่ยนไปในแต่ละวัน เหมือนภมรที่ได้ชมดงดอกไม้นานาพันธุ์ ซึ่งชูช่อแข่งกันอวดความงาม เมื่อผู้ใหญ่มองก็รู้สึกรักเอ็นดู เวลาบุรุษมองก็รู้สึกอยากถนอมรอยยิ้มของนางไว้ ให้สดสวยอยู่ร่ำไป แต่หลิวเจ้าอี้รู้แก่ใจ ความน่ารักสดใสนั้นไม่มีทางอยู่ได้ยั่งยืน ในวันที่นางเลยวัยจะมาฉีกยิ้มไร้เดียงสา ความน่าเอ็นดูเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสิ่งไม่สมวัยและดูจอมปลอม ในขณะที่เทียบกับความงามทุกกระเบียดนิ้วของพี่สาวนางแล้วนั้น นับว่าความน่าเอ็นดูของนางช่างห่างชั้นจากหลิวเจ้าเว่ย หญิงสาวตระหนักถึงการเปรียบเทียบระหว่างนางกับหลิวเจ้าเว่ยอยู่เสมอ แม้อีกฝ่ายจะถูกบิดาไล่ออกไปจากถงเยี่ยนเกือบ2 ปีแล้ว แต่นางก็ยังเฝ้าระลึกถึงพี่สาวผู้นี้อยู่ไม่คลาย เพราะในชีวิตของนางเทียบสตรีทั่วทั้งเมืองหลวง นางรู้สึกอยู่เสมอว่ามีแต่หลิวเจ้าเว่ยที่นางไม่อาจก้าวข้ามไปได้ ไม่ว่าจะในเรื่องความงามหรือในเรื่องฐานะ นางรังเกียจสีหน้าหยิ่งผยอง และการวางตัวห่างเหินของหลิวเจ้าเว่ยแม้แต่ตอนที่นางได้เลื่อนฐานะขึ้นมา เป็นบุตรีภรรยาเอกเหมือนกัน พี่สาวคนนั้นยังทำตัวไม่ต่างจากนางเป็นลูกอนุ ดวงตาสวยสดของหลิวเจ้าเว่ยมักจะกวาดผ่านนางกับมารดา ราวกับไร้ตัวตน ทำเหมือนไม่มีสตรีใดในจวน มีสิทธิ์เทียบเคียงรัศมีนาง แม้แต่ตอนที่ถูกบิดาไล่ให้ไปอยู่จิ้นหยาง หลิวเจ้าเว่ยก็ไม่ได้ลดท่าทียโสลงเลยแม้แต่น้อย ยังคงไม่มองพวกนางแม้แต่หางตาเช่นเดิม เจ้าอี้เกลียดท่าทางเช่นนั้นของเจ้าเว่ย นางใฝ่ฝันอยู่ทุกวันว่าอยากเหยียบพี่สาวที่แสนดีของนางลงใต้ฝ่าเท้า ทำให้มันกล้ำกลืนความหยิ่งผยอง อ้อนวอนขอให้นางเมตตา ถึงตอนนั้นนางอยากเห็นสายตาของมันนักว่าจะเป็นเช่นไร คิดภาพฉากนั้นแล้ว ริมฝีปากอิ่มก็คลี่ยิ้มมีความสุข ยิ่งคิดว่านางจะได้ก้าวข้ามหลิวเจ้าเว่ยขึ้นไปนั่งในตำแหน่งหวางเฟย นางก็ยิ่งพอใจมากขึ้นไปอีก ราว1 ปีก่อน หลังจากหลิวเจ้าเว่ยระเหตุออกจากถงเยี่ยน นางได้มีโอกาสตามบิดาไปร่วมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ในวัง ในตอนนั้นนางเพียงแค่สงสัยว่าอันอ๋องผู้มีสัญญามั่นหมายกับหลิวเจ้าเว่ยเป็นคนเช่นไร จึงสนใจเขาเป็นพิเศษ จนกระทั่งจบงาน นางถึงได้รู้ว่าตนเผลอไผลใฝ่ฝันถึงบุรุษของพี่สาวไปเสียแล้ว แต่ไม่มีทางที่เจ้าอี้จะยอมนิ่งเฉย นางอยากเอาชนะเจ้าเว่ยมาทั้งชีวิต มาวันนี้เมื่อพึงใจบุรุษคนเดียวกัน นางก็จะเอาผู้ชายคนนั้นมาไว้ในกำมือ เมื่อคิดไปไกลถึงตำแหน่งพระชายา หลิวเจ้าอี้ก็เหยียดริมฝีปากเหี้ยม นางไม่มีทางปล่อยให้หลิวเจ้าเว่ยได้ขึ้นเกี้ยว8คนหาม แห่รอบเมืองเข้าตำหนักอ๋องแน่ๆ คนที่จะได้รับเกียรตินั้นควรเป็นนางแต่เพียงผู้เดียว นานแล้วทำไมเขาถึงไม่มาสักที เจ้าอี้พึมพำบ่นไม่หยุด นางตกอยู่ในห้วงความคิดสับสนเป็นร้อยเรื่องแล้ว แต่ก็ยังไม่พบคนที่ควรมาถึง ยิ่งนานยิ่งทำให้อารมณ์ปะทุ คุณหนูเจ้าขา บางทีคนผู้นั้นอาจจะไม่มาแล้ว หลวนซีเป็นสาวใช้ขั้นหนึ่งของเจ้าอี้ เอ่ยออกความเห็น เมื่อทั้งสองนั่งรออยู่ในศาลาท่ามกลางอากาศเย็นมาสองชั่วยามแล้ว เขานัดแล้วย่อมต้องมา บุรุษผู้นั้นไม่เคยผิดนัดกับนาง หลังจากที่พบกันในวังครั้งนั้น เขาล้วนกระตือรือร้นมาพบนางอยู่เสมอ ท่าน คนผู้นั้นอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้นะเจ้าคะ บ่าวได้ยินข่าวลือในเมืองช่วงนี้ คนผู้นั้นอาจจะต้องไปจัดการปัญหาอยู่ก็ได้ หลวนซีพยายามเอ่ยปลอบเจ้านายตน เช่นนั้นเขาก็ควรให้คนมาบอกข้า เจ้าอี้ยังไงก็เป็นดารุณีวัยแรกรุ่น แม้จะมีความคิดความอ่านเกินวัย แต่อารมณ์ยังคงยากจะควบคุมในบางคราว คุณหนูเจ้าคะ หลวนซีขานอย่างอ่อนใจ หากคุณหนูหวังจะได้ครองตำแหน่งหวางเฟย คุณหนูต้องทำตัวทำใจกว้างเข้าไว้นะเจ้าคะ หลวนซีเป็นสาวใช้ที่บ้านสกุลเฉินอบรมมาอย่างดี นางมาที่สกุลหลิวพร้อมเจินหุยเหมย พอนายหญิงมีลูก นางก็ได้ติดตามหลิวเจ้าอี้ เป็นทั้งคนรับใช้ และเป็นคนดูแลคุณหนูมาตั้งแต่เล็ก ตอนนี้คนผู้นั้นอาจกำลังหนักใจ หรือเผชิญเรื่องที่คิดไม่ตกอยู่ หากคุณหนูเอาแต่ใจโวยวายเรื่องเล็กน้อยเพียงแค่นี้ นับว่าไม่มองการไกลนะเจ้าคะ นางพูดพลางลูบมือเจ้าอี้ให้เย็นลง แทนที่คุณหนูจะอารมณ์เสียเพราะเรื่องนี้ น่าจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้เห็น ให้รู้ว่าปัญหาของเขาทุกเรื่อง ล้วนทำให้คุณหนูของบ่าวเป็นทุกข์ ให้เขาเห็นว่าในใจคุณหนูนั้น เขามีน้ำหนักแค่ไหน ไม่ดีกว่าหรือเจ้าคะ เจ้าอี้ฟังเสียงหลวนซีกล่อม ก็สูดหายใจลึก พยายามสลัดความขุ่นข้องทิ้ง พลางคิดไปถึงข่าวสกุลหยูที่กำลังแพร่ไปทั่วเมือง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ